คืนนั้น บนถนนที่เงียบสงบ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพบางอย่างไว้ได้ ตอนตี 3:17 นาที แสงไฟจากรถคันหนึ่งสาดส่อง ส่องให้เห็นเงาตะคุ่มคุมเหมือนคนกำลังเดิน แต่พอซูมเข้าไปกลับไม่พบใคร แปลก ไม่มีใครเลย เสียงชายคนหนึ่งพึมพำในคลิป รถคันนั้นขับผ่านไป ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดและความว่างเปล่า แต่แล้วกล้องก็จับภาพได้อีกครั้ง คราวนี้เป็นวัตถุบางอย่าง ตกลงมาจากฟ้า เหมือนอะไรบางอย่างถูกโยนลงมา อะไรนะเสียงหญิงสาวดังขึ้น เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ กลับพบว่ามันคือตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่ง ตุ๊กตาที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ตุ๊กตาตัวนั้นกำลังจ้องมองกล้องด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ใครเป็นคนทิ้งตุ๊กตา และทำไมต้องเป็นที่ถนนเปลี่ยวตอนตี 3หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณบางอย่าง ปริศนาบนถนนเงียบสงบยังคงรอการไขคำตอบ